สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับซันกำลังจะพาทุกคนเนี่ยเดินไปที่ อุทยานเบญจสิรินะครับซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของเราเนาะก็จะอยู่ใกล้ๆกับ สาม เอ็ม นะก็จะมี M Sphere ตอนนี้คือเดินผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าของเราคือ Emporium แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น M Quartier ก็จะอยู่ติดๆกันนี่เลย มาดูไฟ มาดูไฟแบบ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแถวๆนี้นะฮะ ตอนนี้หนึ่งทุ่ม อ๋อมีไงมีน้องหมูเด้งอยู่ตรงนี้ด้วย อืม มาแบบว่า เดินเล่นมาเดินดูบรรยากาศนะครับอ่า อ่าไฟมานะฮะ นี่เลยหูสวยมากเลย ไฟ เฮ้ยนุ่น หมูเด้งอยู่ข้างใน หมูเด้งหมูเด้ง ยังไงหมูเด้งอยู่ด้านหน้านี่ก็มี อืม นี่ เอ็มสเฟียร์อยู่ข้างหลังนะครับ เอ็มสเฟียร์สวยมากแล้วก็ตรงนี้ก็มีเนี่ยนะ บรรยากาศแบบ ตอนช่วงหนึ่งทุ่มก็คือเย็นสบาย อากาศเย็นๆนะครับแล้วก็มาเดินเล่น เดี๋ยวแบบ ถ่ายรูปถ่ายรูปน้องหมูเด้งก่อน หมูเด้งข้างในก็มี ตอนนี้คือเขาจัดเป็นงานนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นงานแบบว่าที่จะมีจนถึง เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีจนถึงวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ด้านขวาคือ Emporium ด้านซ้ายคือ M อะไรนะ M Quartier เฮ้ยรถไฟฟ้ามา เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีแบบว่าสกายวอล์กเชื่อมต่อกันระหว่างสาม สามห้างนะครับ สาม เอ็ม นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นว่าทางเดินยาวๆไปทางนี้ไปถึงที่ M Quartier นะครับ บรรยากาศดี นี่ <laughs> นู่น นู่นเห็นหมูเด้ง เห็นหมูเด้งไกลๆ อ่ะเดี๋ยวเราแบบเดินไปทางนี้นู่นไปดูนั้นมีหมูเด้งสี เอ่อฟ้าด้วย นี่นะครับอุทยานเบญจสิรินะครับ ใครมาก็มาลง บี ที เอส พร้อมพงษ์นะฮะ บี ที เอส พร้อมพงษ์แล้วก็เดินย้อนกลับมาหน่อยหนึ่งนะครับ พูดสวยจังตรงนี้ ต้นนี้สวยจังนี่ไง หมูเด้งอันนี้หมูเด้งหมูเด้งกำลังอ้าปาก <laughs> น่ารักเชียว มีด้านในด้วยมีด้านในด้วย ไฟแบบ ไฟอลังการมากเลยเนาะ เดี๋ยวถ่ายไฟ ถ่ายไฟเล่นๆ ให้ดูวิว คือนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะฮะ นักท่องเที่ยวก็เยอะคนไทยก็เยอะนะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ เดินย้อนกลับไปสุขุมวิทกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้น อือหือ อ่ะ ไปเดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ ไปดูไปดูหมูเด้งด้านใน เดี๋ยวขอไปดูน้องเด้ง โอ้นี่ไงอ๋อนี่ไงปิดสี่ทุ่ม อันนี้เพิ่งหนึ่งทุ่มก็ปิดสี่ทุ่มทุกคน นี่ไงอยู่ด้านในอ่ะมี ร้อยไทย พื้นเป็นแบบนี้ <laughs> เป็นงานนะฮะเนี่ย เทศกาลไฟของ Bangkok ไปเดินดูด้านนี้สิ คือตอนนี้ ครั้งก่อนหน้าเราพาไปดูที่ HUA LAMPHONG นะครับแล้วก็ KHLONG PHADUNG KRUNG KASem มาแล้วนะครับครั้งนี้เราก็พามาดูฝั่งทางด้านนี้ด้านนี้นะฮะก็จะเป็น อุทยานเบญจสิรินะฮะแล้วก็เนี่ยแล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟ อันนี้คือเป็นการจัดกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็จะอยู่จนถึงวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับใครสนใจก็ลองแวะมาชมบรรยากาศได้นี่ โหหมูเด้งหมูเด้งยักษ์นะฮะ นี่ น้องหมูเด้งยักษ์โอ้นั่นนั่นสีฟ้านั่นสวยจัง วิวิวเนี่ยชั้นบนของเอ็มคอเทียตรงนั้นน่ะสวยมากเลยนะที่มันจะมีแบบไฟไฟอ่ะไปยืนแล้วก็มาเหมือนถ่ายรูปลงมาสวยมาก ถ้าใครมามาเที่ยวกรุงเทพเนี่ยมาเอ็มคอเทียแล้วก็ไปชั้นบนเนี่ยนะฮะ ถ่ายรูปลงมาจะสวยมากเลย โอ้ น้องเด้งน้องเด้ง สวยใช่ นู่น เนาะอันนั้นน้องเด้งอันนั้นน้องเด้งสี สีชมพู อ่ะมา เรียนเขาจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ นี่มีแบบว่า แสงสี อาจจะไม่มีเสียงนะมีแสงสี จัดเต็ม ตรงนี้สวยดี อันนั้นน้องน้องหมูอยู่ด้านหน้า น้องเด้งน้องเด้ง อุ้ยจะแต่งไฟ อ๋อ เขามี อุ๊ยรถไฟฟ้าไปแล้วทุกคน เขามีประมาณนี้แหละ ก็จะมีแสงสีตรงนี้ ด้านข้างนี้คือเป็น เอ็ม คอเทีย แล้วนะครับ เนี่ยเดินไปก็คือเข้า เอ็ม คอเทีย ได้เลยนะ อ๋อนี่แบบว่ามันจะมืดๆอ๋อ โอ้วิววิวตรงนี้แบบวิวโล่งๆวิวโล่งๆนี่มันสบายตาดีเนาะกรุงเทพมันไม่ค่อยมีวิวโล่งอะไรอย่างเงี้ย รถไฟมาอีกแล้ว ส่วนมากมันจะเป็นแบบตึกนะ นานๆทีเราจะได้มาวิวแบบที่มันเป็นโล่งๆกว้างๆอย่างเงี้ยวิวสวนสาธารณะอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะสบายตาหน่อยสบายๆดูชิลมาก แต่แบบเนี่ย มุมนี้สวยจัง สวยดีมุมนี้ เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้กัน ถ่ายไปให้ทุกคนดูกัน อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศแบบอีกจุดหนึ่งนะครับของงานที่เป็นแบบเทศกาลไฟต่างๆของกรุงเทพมหานครนะครับเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึงที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ้าใครสนใจก็คือสามารถที่จะมา เยี่ยมชมได้นะครับตามจุดต่างๆเนาะก็จะมีที่แบบว่ามีแบบคร่าวๆนะที่เราแบบว่าอ่านมาเขามีประมาณ เก้า จุดนะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบจุด แล้วแต่แบบใครใกล้ที่ไหนอย่างเช่น HUA LAMPHONG นะครับสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะหรือว่าจะเป็น KHLONG PHADUNG KRUNG KASem นะครับก็จะมีประดับไฟแล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งก็คือสวนอุทยานเบญจสิรินะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะก็จะมีแบบบนสกายวอล์กนะก็จะมีไฟประดับอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงสยามนะครับตรงสยามตอนนั้นคืออยู่หน้า เอ็ม บี เค นะครับมันจะมีเป็นแบบไฟเป็น ประดับไฟอะไรต่างๆตรงจุดที่เป็นแบบแลนด์มาร์คถ่ายรูปที่เป็นแบบ ที่เขาถ่ายป้าย Bangkok กันอะ แล้วก็ใกล้ๆ เอ็ม บี เค ก็จะมีอีกจุดหนึ่งน้องหมูเด้งนะฮะเรามันจะมีอีกหลายจุดลองเช็คผ่านทางในข้อมูลได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวใส่ข้อมูลไว้ให้ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันแล้วก็ไปดูบรรยากาศตอนนี้ก็จะถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ เริ่มหกโมงเย็นถึงประมาณสักสี่ทุ่มเพราะว่าที่สวนอุทยานเบญจสิริตอนนี้ก็ปิดสี่ทุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นเดินไปทาง เอ็ม ควอเทีย เอ็มโพเรียมนะครับแล้วก็เดินเล่นๆนะนี่บรรยากาศนะ จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับ ไปเดี๋ยวออกไปด้านนอกกัน ไปทุกคนเดี๋ยวเรา ไป เดินไปทางนู้นเดินไปหน้าเอ็มโพเรียมแล้วก็เดี๋ยวขึ้นตรงแบบ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะฮะแล้วค่อยเดินย้อนกลับ พาทุกคนมาดูบรรยากาศนอกจากว่ามาดูงาน แสงสี ของกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ โอ้ ในเมืองเขาก็จะเป็นว่านี่แล้วเนาะที่เขาพูดกันว่าลงแสงสีเนาะ เด็กบ้านนอกก็มาหลงแสงสีเมืองกรุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นแสงสีจริงนะทุกคนดูดิ คือบ้านเราไม่ได้มีแบบว่าความเป็นแบบ แสงสีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนาะ เห็นปะ เอ็มโพเรียมนะครับ เอ็มโพเรียมก็จะมีชั้นบนสุดก็จะมีแบบศูนย์ศูนย์อาหารนะครับอร่อยอยู่ มีหลายร้าน เป็นแบบว่าศูนย์อาหารไม่ไม่ใหญ่มาก ส่วนฝั่ง ถ้าเอ็มโพเรียมมันจะอยู่ชั้นบนชั้นสูงๆเลยชั้นหกชั้นเจ็ดอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นแบบเอ็มคอเทียจะอยู่ชั้นล่าง นี่ นี่นะครับนี่เอ็มโพเรียมนะฮะ เฮ้ยเรามีรู้สึกว่าเอ็มโพเรียมเขาก็จะมีแบบว่า ซุ้มไฟปะ เดี๋ยวเรา <laughs> คือตอนนี้กำลังเดินหาไอ้นี้อยู่นะ บันไดเลื่อน <laughs> ขี้เกียจเดินขึ้น อันนี้ศูนย์ดีออล ศูนย์ดีออลใครดูหรือยังดีออลโกเฮาที่เราพาไปเดินดูอะ ดีออลโกเฮาอยู่แถว สีลมอะ ลงคลิปไปแล้วนะ โอ้ ร้านข้าวมันไก่ อ๋อโหคนเต็มเลยอ่ะส่วนมากนักท่องเที่ยวมากินข้าวมัน นักท่องเที่ยวอยู่ชั้นนี้อยู่ซอยนี้เยอะสุขุมวิทยี่สิบสี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมองอะไรอ่ะ น้อง เอ๊ะ ยุ้ยข้าวเหนียวมะม่วงหกสิบ น่ากินจังเลยอ่ะ มีน้ำปั่นน้ำอะไรด้วยด้านใน นี่อันนี้คือสุขุมวิทยี่สิบสี่อะที่พามาเดินเล่นบ่อยๆอะคือตรงนี้มันไม่มีบันไดเลื่อนนะทุกคนสงสัยไม่มีบันไดเลื่อนแน่เลยอะ เนี่ยสุขุมวิทยี่สิบสี่เราเราพามาเดินเล่นตรงนู้นแล้วที่สำคัญคือในซอยนี้มีเอ่อโรงแรมเยอะมากนะครับ สุขุมวิทยี่สิบสี่ โอ้ขอโทษขอโทษนะเราไม่มีบันได ขอโทษนะ เราไม่มีบันได มันไม่มีบันไดเลื่อน เราต้องเดินขึ้นแล้วนะ อืม ตอนนี้ขึ้นมาที่ บี ที เอส เอ่อพร้อมพงษ์นะครับ ด้านหน้าของเราคือ เอ็ม คอเทีย เดี๋ยวเราไปดูต้นคริสต์มาส <laughs> ไปดูต้นคริสต์มาสที่โอ้ เอ็ม คอเทีย ต้นคริสต์มาสเขาก็สวยอยู่นะ โหเป็น feel ความคิดสร้างสรรค์เนาะ <laughs> เป็น feel ความคิดสร้างสรรค์อ่าในนี้มีเพลงแล้วอาจจะแบบว่าไม่ได้พูดอะไรนะก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ไปทุกคน เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับนะฮะก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้คือ เอ็ม คอเทีย เข้าไปข้างในก็มีร้านขายของแต่ว่านี่คือทุ่มกว่าแล้วอะ ขี้เกียจเดินห้างแหละ <laughs> คือวันนี้เราออกมาเพื่อที่แบบว่ามาเดินดูไฟโดยตรงฉะนั้นก็คือเนี่ยเพิ่งออกมาจากบ้านประมาณแบบตอนห้าโมงเย็นเองนะไม่ได้ออกมาเร็วนะวันนี้ เพราะว่าเราจะมาตั้งใจมาดูไฟ อ๋อตอนนี้ไม่มีอุโมงค์อะไรนะเนี่ยเขาบอกว่ามีมีอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง อยู่บนสกายวอล์กนะครับ อันนี้คือพาเดินเล่นเฉยๆนะอ่ะ ให้ดู เอ็ม คอเทีย นี่ข้างล่าง เออเออไม่ใช่ เอ็มโพเรียมดิให้ดู เอ็มโพเรียมฝั่งด้านนี้ เอ็มคอเทีย อยู่ฝั่งด้านหลัง ให้ดูต้นของ เอ็ม คอเทีย ไปแล้ว เขาก็จัดแบบ ไฟเต็มที่แต่ว่าไฟที่สวยๆหน่อยก็นู่น เอ็มสเฟีย นะฮะ ซึ่งให้ดูไปแล้วในคลิปก่อนหน้าเดี๋ยวเราไปลง เราไปลงทางนี้ไหม อ๋ออันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไฟเฉยๆ เราลงด้านข้างดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เดินย้อนกลับ เนี่ย เดี๋ยวพาทุกคนเดินย้อนกลับนะครับ หรือว่า